ค่ะสวัสดีนะคะพบกับช่องยายน้ำผึ้ง family นะคะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะฝนตกปรอยๆนะคะวันนี้ น่าจะอากาศเย็นๆนะคะเพราะว่าตกปรอยๆมาตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้องปุ๋ยนะคะ น้องปุ๋ยอายุยี่สิบแปดปีนะคะครอบครัวของยายน้ำผึ้งนะคะ มีห้าเชือกนะคะ น้องปุ๋ยจะอายุน้อยที่สุดนะคะนอกนั้นก็เป็นคุณยายายนะคะคุณยายน้ำผึ้งนะคะตอนนี้ก็ ขึ้นไปพักผ่อนข้างบนแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้คุณพ่อมาเมตตาคุณยายายนะคะ ปลูกอยู่ใกล้กับคุณยายจินตลานะคะ ที่หลับที่นอนของคุณยายก็อยู่ติดกับชายป่าฝั่งนู้นนะคะเราก็จะได้พาวันนี้ก็พาคุณยายสายทองกับ คุณยายพุ่มพวงนะคะตอนนี้ก็กำลังอาบน้ำเตรียมตัวที่จะไปเดินเล่นข้างล่างออกกำลังกายนะคะ ก็ยังรอ คุณยายพุ่มพวงค่ะแต่ตอนนี้คุณยายสายทองลงไปก่อนแล้วนะคะ คุณยายพุ่มพวงของเราก็ยังอยากขัดตัวอยู่นะคะเพราะว่า คันนะคะ น่าจะมีเหามั่งนะคะเพราะว่า บางทีช้างไม่ค่อยได้ขัดตัวก็มีเหามีเห็บเหาได้นะคะ
ชูชูชู คอยชู ชูมา มา ชูชู ชู ชูมา
ช้างทุกๆเชือกนะคะถ้าเห็นต้นไม้นะคะก็ จะถูแบบนี้นะคะเพราะว่าเป็นปกติของช้างอยู่แล้วนะคะถ้าเราไม่ถูให้นะคะเห็นต้นไม้หรือว่าเห็นเสาเป็นเสาปูนนะคะแต่นี่เป็นต้นไม้นะคะต้นมะม่วงนะคะ คุณยายก็ผูกอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะคะได้ขัด คลายเครียดคลายเส้นได้นะคะเพราะว่าช้างก็คันนะคะ เหมือนคนนะคะคุณแม่แม่จ๋าเพราะว่าช้างก็ พอไม่ได้ขัดตัวบ่อยๆนะคะก็จะมีอาการคันขึ้นมานะคะมีเห็บมีเหาขึ้นมาได้นะคะ ก็ก่อนจะออกกำลังกายคุณยายก็ล้างตัวก่อนนะคะล้างตัวแล้วก็ขัดตัวนะคะเพราะว่า ช่วงเย็นๆก็น่าจะได้ขัดตัวทุกๆวันนะคะตอนนี้ถ้ามีเวลาว่างนะคะเราก็จะขัดตัวให้คุณยายได้ขัดตัวเองนะคะเราก็ เอามาใกล้ต้นไม้ก็เขาก็จะเดินมาเองนะคะ รู้หน้าที่นะคะพออาบน้ำเสร็จช้างทุกเชือกนะคะ ต้องเดินมาถูต้นไม้นะคะ
ชู ชู ชูมาชูมา
วันนี้คุณยายน้ำผึ้งของเรายืนนิ่งเลยนะคะ อย่างสบายใจเลยนะคะ <coughs> เพราะว่าได้พักเร็วนะคะ วันนี้ ตอนเที่ยงๆนะคะ คุณยายก็ได้อาบน้ำล้างตัวนะคะ ก็เอามาเดินเล่นฝั่งข้างบนนี้นะคะ เพราะว่าคุณยายก็ได้ลงเดินออกกำลังกายแล้วนะคะ วันนั้นก็วันนี้ก็เปลี่ยนเอาคุณยาย สายทองนะคะ กับคุณยายพุ่มพวงนะคะ ก็คุณยายพุ่มพวงกับคุณยายสายทองยังไม่ได้เคยลงไปนะคะ ก็ผลัดเปลี่ยนกันไปนะคะ เพราะว่าควานคนเดียวก็อาจจะ ยากนะคะ กว่าที่จะเอาช้างหลายๆเชือกลงไปทีเดียวนะคะ เราก็พยายามที่จะเอาคุณยายๆนะคะ ไป ขัดตัวแล้วก็พาเดินออกกำลังกายนะคะ คุณยายก็จะได้สดชื่นนะคะ ผูกอยู่กับที่ก็คลายเครียดนะคะ ให้คุณยายได้คลายเครียดมากนะคะ อาการเครียดของช้างก็เหมือนคนนะคะ เพราะว่าอยู่กับที่นานๆ ก็เครียดได้นะคะ ค่ะ แต่ก่อนครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งนะคะ ก็มีหกเชือกนะคะ เราก็มาจากที่ระยองนะคะ แต่มาถึงบ้านนะคะ คุณยายทองคำนะคะ ก็ป่วยมาจากที่ระยองนะคะ ก็ได้เสียลงนะคะ มาถึงสองสามวันนะคะ เข้าโรงพยาบาลก็เสียนะคะ เพราะว่าคุณยายก็ ป่วยมาตั้งแต่ระยองแล้วนะคะ ไม่ยอมออกเลยนะคะ คุณยายพุ่มพวง ไปเดินเล่นได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณยายสายทองเดินรอข้างล่างแล้วนะคะ ป่านนี้ น่าจะเดินไปไกลแล้วนะคะ ก็ยังคันอยู่นะคะ ไม่ยอมออกจากต้นไม้ หันไปหันมา เพื่อที่จะได้ถูตัวเองนะคะ <laughs> คันข้างหลังแน่นอนเลยค่ะ คุณยายจ๋าถึงไม่ยอมลุก นะคะ เอาหลังถู เขาก็ฉลาดมากๆนะคะ ช้างถูทุกซอกทุกมุมนะคะ คันตรงหัวก็เอาหัว ไปถูนะคะ พอมาช่วงข้างหลังก็เอาตูดหันมานะคะ โอ้นี่ก็มีช้างหลายเชือกผ่านมานะคะ เพราะว่ามาจากหมู่บ้านตะกลานะคะ ไปไล่ช่วยวัด ทำ
ฮะ โยตัวตีสเมา
ไปช่วยเรา วัดไล่ทำโบสถ์นะคะ ก็เดินมากัน
เอาไปเลยฮะได้เจียง
เป็น เป็นแถวนะคะ
ตั้งคันรถไหว
เพราะว่าวัดที่วัดบ้านตะกลางนะคะ จะไป ทำโบสถ์นะคะ ก็เลยช้างหลายๆเชือกน่าจะไปประชุมตัวกันนะคะ เพื่อเปิดไลฟ์นะคะ ช่วยวัดนะคะ ก็เพิ่งกลับมานะคะ สี่ห้าเชือกนะคะ เพิ่งเดินกลับบ้านนะคะ ฝนก็ตกปล่อยๆลงมานะคะ เพราะว่า เป็นหน้าฝนแล้วนะคะ ก็จะ ตกเรื่อยๆทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็ตกสองวันติดๆกันนะคะ แต่ว่าก็ ฝนไม่แรงนะคะ ฝนปล่อยๆลงมานะคะ คุณยายพุ่มพวงของเราเดินเร็วมากๆนะคะ กลัวไม่ทันคุณยายสายทอง เพราะว่าคุณยายสายทองเดินลงไปก่อนแล้วนะคะ ปกติเขาจะเป็นช้างเร็วมากๆนะคะ คุณยายพุ่มพวงนะคะ ก็อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ คุณยายพุ่มพวง สี่สิบห้า ปีนะคะ ก็ยังปานกลางนะคะ ยังไม่ถึงขั้นว่าก็เป็น คุณยายเท่าไหร่นะคะ ก็ ยังอยู่วัยกลางๆนะคะ อายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ เขาก็ แข็งแรงดีนะคะ คุณยายพุ่มพวงของเรานะคะ
เดี๋ยวทุกคนไปเร็ว ยังงงมอง โอ้ยจบ
อ้าว คุณยายสายทองอยู่ทางนู้น คุณยายรอทางนี้ค่ะ ยายพุ่มพวงกลัวจะไม่เห็นคุณยายสายทองรีบเดินตามลงมาเลยนะคะ แทบจะวิ่งนะคะ เห็นคุณยายแล้ว <coughs> เพราะว่าเขาเสียวมากๆเลยนะคะ คุณยายพุ่มพวงถ้ามาตัวเดียวก็จะ รู้สึกมีอาการเสียวๆขึ้นมานะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกมาเท่าไหร่นะคะ กว่าพ่อควานจะได้พาออกมาแต่ละทีนะคะ <laughs> ตื่น ตื่นสถานที่แล้วคุณยายจ๋า
ด่าสมอง ทุกคนชายทุก
คุณ คุณยายสายทองของเราไม่รู้จักตื่นสถานที่นะคะ กินใหญ่เลยนะคะ พาคุณยายสองเชือกมาคลายเครียดนะคะ เดินเล่นคลายเส้นนะคะ คุณยายสายทองอายุห้าสิบห้าปีนะคะ คุณยายน่าจะเป็นผู้อาวุโสที่สุดใน บรรดาครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้ง family นะคะ
เอา
คุณยายตัวเล็กนะคะ คุณยาย คุณยายสายทองจะเป็นช้างตัวเล็กนะคะ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช้างแต่ก่อนนะคะ เราก็ ซื้อมาตั้งแต่สมัยที่อายุ ก็หลายปีมาแล้วนะคะ แต่ก่อนคุณยายสายทองก็อายุประมาณสี่สิบนะคะ ตอนนี้ก็ ห้าสิบกว่าแล้วนะคะ ห้าสิบหก ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ประมาณนี้นะคะ
ปะปะจะจ้าเอา จ้าตรง นี่ครับเริ่มกินแล้วครับ
อ๋อ เริ่มเริ่มคุ้นสถานที่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่า
กินแล้ว
ลงมาใหม่ๆเจอลมเย็นๆทุ่งนานะคะ มองแปลกสถานที่ คุณยายของเราก็จะตื่นๆนะคะ
เริ่มชินแล้วครับ ด่าแล้วครับชินแล้ว มาคนมา
คุณยายพุ่มพวงอยู่ทางนี้นะคะ คุณยายสายทอง มาทางนี้เร็ว
เอา ด่าวันเลยอ่อย พวกข้า นึกแล้วแบบที่น่า เอาเออจ่าลุง อ๋อเออ
คุณยายจะลงไปทุ่งนานะคะ อย่าไปกินข้าว ของเขานะคะ
ก็
เห็นป่าข้าวกลิ่นข้าวนะคะ คุณตา <laughs> คุณตาจะเดินทันคุณยายไหมเนาะ คุณตาก็ขาไม่ดีด้วยนะคะ
ถอยถอย ปะเลย มาอยู่ปะ เออ หมดตังเนี่ยจานเนี่ยที่เก็บเราจานตังเลย เก็บเราจานเนี่ย เอา อ่าเนี่ยจานริมตั้งที่เราจะเอาบุญอยู่
วันนี้คุณยายก็โชคดีมากๆนะคะได้หมดเร็วนะคะ มีคุณพ่อมาเมตตานะคะคุณยายก็จะได้เดินคลายเครียดแบบนี้ทุกวันนะคะ ถ้าคุณยายได้หมดเร็วนะคะเราก็จะได้เอาคุณยายพาลงมาเดินเล่นทีละสองเชือกนะคะ วันนั้นก็เอาคุณยายน้ำผึ้งกับคุณยายจินตลาลงมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้เปลี่ยนเอาคุณยายพุ่มพวงกับคุณยายสายทองนะคะเหลือแต่น้องปุ๋ยนะคะเพราะว่าน้องปุ๋ยก็มาไกลไม่ไม่ได้ขนาดนี้นะคะเพราะว่าถ้ามาตัวเดียวก็ไม่ยอมมาเลยนะคะ จะต้องเอา เดินแค่แค่ที่ บ้านคุณยายข้างบนนะคะ แถวบ้านคุณยายมากินน้ำตรงนั้นก็น่าจะมาถึงได้นะคะถ้ามาตรงนี้เชือกเดียวไม่มาแน่นอนนะคะ เพราะว่าช้างยังมาใหม่ๆนะคะเพราะว่า ออกจากพื้นที่ไปก็ สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ชินสถานที่นะคะแปลกหูแปลกตานะคะเพราะว่าตอนนี้แถวนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะแต่ก่อนก็เป็น ป่านิดนึงนะคะเพราะว่าแต่ก่อนแม่ควานอยู่ตั้งแต่เด็กๆมานะคะก็มีแต่ป่านะคะตรงนี้ก็ยังไม่ค่อย เจริญเท่านี้นะคะตอนนี้ก็ เริ่มที่จะ มีชาวบ้านมีอะไรนะคะ มาทำมาหากินแถวๆนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นสวนคุณตานะคะที่ท่านเลี้ยงวัวนะคะ คุณยายก็จะได้เดินกินเล่นๆแถวๆนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญใจดีทุกท่านเลยนะคะที่เมตตาคุณยายๆนะคะ แม่ควานนะคะกับครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งนะคะต้องกราบขอบคุณคุณพ่อสมายนะคะคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะที่มาเมตตาคุณยายๆนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะคุณแม่จ๋า ที่มาเมตตาคุณยายๆครอบครัวเล็กๆนะคะแค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ ค่ะวันนี้แม่ควานต้องขอ กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ